สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดียามเช้าเช้าวันที่ 21 มิถุนายน พศ 2565 ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟทอง กราฟทองแท่ง day วันนี้จบเขียวนะคะ เป็นแบบลักษณะ pin bar ของเขียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ทิศทางของกราฟทองจะเป็นยังไง ไปดูที่ H4 สักนิดนึงค่ะ H4 นั้นอยู่ที่ area นะคะ ต้องบอกว่านะคะโซนต้าน แต่ว่าก็มา take backtest โซนรับโซนรับแล้วปรากฏว่านะคะลงไม่ได้ต้องดู H4 H4 ก็ยังอยู่ในรูปแบบที่โค้ชแพมเชียร์ว่าเขาจะยังขึ้นได้อยู่นะคะทุกคน แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าถ้าเขาไม่หลุดเทรนตรงนี้เขาก็จะขึ้นได้นะ ถ้าเขาไม่หลุดเทรนตรงนี้มันก็จะขึ้นได้ค่ะมันก็ยังอยู่ในรูปของฝั่งไต่ราคาขึ้น แต่ว่ามันไต่ขึ้นช้า เพราะว่ามันไปเจอต้านปุ๊บมันก็มีย่อเมื่อวานก็ไม่มีแรงซื้อขายนะคะตลาด แบงก์ปิดนะคะพอแบงก์ปิดเราก็ทำให้แรงซื้อขายน้อยนะคะ พอแรงซื้อขายน้อยกราฟก็จะไม่ไปไหนเนาะก็แบบสลับแท่งกันไปนะคะ ไปดูที่ time frame H1 ค่ะ ถ้าดู time frame H1 อย่างที่บอกว่า time frame H1 ก็ยังไม่ได้หลุดนะคะไม่ได้หลุดเลยนะคะอย่างเมื่อคืนนะคะที่เราเทรดกันก็ยังวนอยู่ที่เดิมนะคะ ราคากราฟก็ยังวนอยู่ที่เดิมนะคะเมื่อคืนก็อยู่แค่เมื่อวานอยู่แค่บนและล่างชุดนี้ วันนี้จะว่ายังไงตรงนี้ก็ยังอยู่แนวรับนะคะ ทุกคนถ้าตรงนี้มันไม่หลุดนะ มันจะดันราคาโยกขึ้นไปละนะคะวันนี้ก็จะมีโอกาสมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง นะคะ55ถึง57 1855ถึง1857โซนเนี้ยนะคะถ้าลงไม่ได้มันก็จะโยกมาฝั่งขึ้นนะก็จะโยกมาฝั่งขึ้นฝั่งนี้ แต่ว่าถ้าหลุดรับเนี้ยมันก็จะมีที่มาตรงข้างล่างอย่างที่บอกเมื่อคืนในไลฟ์นะคะ ใครที่ติดตามที่เพจแม่บ้านเทรด Forex โค้ชแพมก็จะมีไลฟ์สอนการเทรดทองนี่นะคะ โอเคนะคะ ถ้าขึ้นไม่ได้ก็จะมาที่แนวรับล่างก็จะมาฝั่งนี้อยู่ที่ว่าเขาเลือกฝั่งไหนยังไงก็ต้องไปดูรายละเอียดของกราฟอีกทีหนึ่งในเนื้องานนะคะ แต่ถามโค้ชแพมโค้ชแพมว่ามองว่าเขาจะขึ้นนะวันนี้นะ นะคะ แต่ต้องไปดูว่าขึ้นได้ไหมมีแรงขึ้นได้ไหมถ้ามีแรงขึ้นได้ถึงขึ้นได้ ถ้ามีแรงขึ้นไม่ได้ก็จะโยกมาที่เดิมแนวรับต้องดูรายละเอียดบวกกับนะคะ ตลาดที่เรากำลังจะเข้าเทรดเช็คโค้ชแพมก็จะเลือกตลาด นะคะตลาดยุโรปแล้วก็เช็คอีกทีว่าโอเคกราฟขึ้นนะคะกราฟขึ้นก็หาจุดเข้า buy แต่ถ้ากราฟลงก็อาจจะต้องหาจุดเข้า sell นะคะ อันนั้นต้องไปว่ากันในรายละเอียดของนะคะในช่วงของเวลาเทรดด้วยนะคะแต่นี่คือแผนการเทรดของกราฟวันนี้ค่ะนะคะตรงนี้ก็จะเวลาไปเจอต้านค่ะแน่นอนจะย่อนะคะย่อมากย่อน้อยนั้นไปว่ากันถ้ายืนเหนือ 57 ได้ก็จะไปข้างบนนะคะ ยืนเหนือ 57 ได้ก็จะไปข้างบนนะคะ นั่นก็คือราคา 1865 ถึง 1870 นะคะ นี่คือแผนการเทรดกราฟทองของเราในวันนี้ แผนการเทรดนะคะ เอาไว้นะคะ ดูว่าทิศทางของกราฟจะไปถึงต้านไหน จะไปถึงรับไหน ถ้าลงถึงรับนี้ ถ้าขึ้นถึงต้านโน้นนะคะ โอเค นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในวันอังคารที่ 21 มิถุนายน พศ 2565 ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใส ขอให้ท่านกำไรตลอดไป และมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยจากการเทรดนะคะ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ